ทำไมทหารไทยถึงถือปืนเฉียงแบบนี้ และการถือ m16 เฉียงแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ มีคลิปวิดีโอที่ทหารไทยเผยแพร่ออกมาเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีการถือ m16 นะครับเฉียงแบบนี้นั่นเอง โดยเราเรียกการยิงแบบนี้นะครับได้หลายแบบ เช่น บางเพจจะเรียกว่า เก้าสิบ degree cant นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วการยิงปืนปกติจะยิงในระยะตั้งแบบนี้นะครับ แต่แน่นอนนะครับวิธีที่ทหารบกไทยเนี่ยนะครับหรือทหารไทยใช้ในต้นรูปเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าจะเป็นการยิงปืนเฉียงแบบนี้ เราเรียกว่า เก้าสิบ cant นะครับหรือ canted shooting นะครับการทำแบบนี้เนี่ยก็คือประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยนะครับต้องการจะลดโอกาสที่เราจะโผล่อวัยวะออกไปทำให้ข้าศึกเนี่ยยิงสวนเราได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับหรือเป็นการวางปืนเนี่ยให้ตามมุมต่างๆนะครับ เช่นตามก้อนหินหรือตามฐานยิงให้มั่นคงแบบนี้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ จะเป็นการยิงอีกแบบหนึ่งซึ่งตำรวจและหน่วยรบพิเศษทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ และในอาวุธบางรุ่นเนี่ยนะครับ สามารถติดกล้องได้ สอง อันแบบนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากล้องแรกเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นในเวลาที่เราตั้งปืนตรงๆนะครับ แต่กล้อง red dot อีกอันนึงเนี่ยนะครับเราสามารถติดแบบนี้ไว้ได้ก็คือเอาไว้ทำการยิงแบบ cant นะครับหรือยิงมุมเฉียงแบบนี้นั่นเอง โดยปกตินะครับการยิงแบบปกติในระยะไกลเนี่ยนะครับทหารหลายประเทศจะนิยมใช้กล้อง สอง อันแบบนี้นะครับอันนึงจะเป็นกล้อง red dot ธรรมดา อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นกล้องตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับอาจไปถึง สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นั่นเอง แต่สาเหตุที่เขาฝึกการยิงปืนเฉียงแบบนั้นนะครับเนื่องมาจากในสถานการณ์ ซี คิว บี เนี่ยนะครับอย่าลืมว่าปืนหลายรุ่นที่ติดกล้องเล็งแบบ สี่ เอ็กซ์ หรือ แปด เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเมื่อเวลาต้องเข้าสู้ในสมรภูมิ ซี คิว บี เนี่ยการติดตั้งกล้อง red dot อีกอันนึงแล้วเอาเฉียงออกมานิดหน่อยเนี่ยมันจะสามารถสู้ในสมรภูมิระยะประชิดได้ดีกว่านั่นเอง โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับถึงแม้การเอียงปืนแบบ cant เนี่ยนะครับ เก้าสิบ องศาเนี่ยยิงในระยะปานกลางเนี่ยนะครับก็ยังได้ผลดีอยู่นะครับเห็นได้เลยว่าจุดเขียวๆเนี่ยจะเป็นในระยะ ห้าสิบ ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นจุดสีส้มเนี่ยจะเป็นระยะไกลก็คือ หนึ่งร้อยเนี่ยมันอาจจะไม่โดน แต่ถ้าเป็นระยะสีเขียวกับสีแดงเนี่ยซึ่งเป็นระยะที่ใกล้นะครับ ซี คิว บี เนี่ยก็ยังมีโอกาสจะยิงโดนเป้าได้อยู่นะครับ โดยการยิงแบบเฉียงแบบนี้นะครับหรือ canted aiming เนี่ยยังใช้ในกรณีที่เราต้องการบุกเข้าไปนะครับโดยการเปิดประตูนะครับและเอียงตัวแบบนี้เมื่อมีศัตรูหลบอยู่นะครับเราสามารถเอียงทั้งปืนและเอียงทั้งตัวนะครับลดโอกาสที่เราจะโดนยิงสวนออกไปได้ด้วยนั่นเองทำให้การยิงแบบนี้เนี่ยมีความสำคัญนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยปืนปืน Assault Rifle บางรุ่นเนี่ยนะครับจะติดกล้องเล็งสองกล้องเหมือนที่ผมบอกไปนะครับหรือบางอันก็ติดกล้องเดียวก็ใช้เทคนิคแบบ cant aiming นี่เหมือนกันนั่นเองและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารไทยนะครับถึงใช้การเอียงปืนแบบนี้นั่นเองนะครับ